สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษพบกับ Channel ดูดวงกับเก๋คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์ในภาพรวมประจำเดือนมกราคม 2564 ค่ะ อันดับแรกนะคะก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะกับเพื่อนๆชาวเมษทุกๆท่านนะคะขอให้ปีพุทธศักราช 2564 นี้นะคะเป็นเพียงความสุขค่ะความสมหวังคิดหวังสิ่งใดไว้สำเร็จดังใจหวังทุกๆประการนะคะสุขภาพพลานามัยแข็งแรงและที่สำคัญที่สุดความรักดีๆจึงอยู่กับพวกท่านทุกคนเลยค่ะแต่ถ้าสิ่งไหนที่ไม่ดีนะคะเรื่องราวของความทุกข์ความเศร้านะคะขอเราทิ้งไปในปีเก่าค่ะขอให้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความปังความเฮงความรวยค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากชาวเมษนะคะก็เป็นทริคนะคะเสริมบุญเสริมกุศลเสริมดวงนะคะรับปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ ก็ต้องบอกว่าในปีนี้นะคะก็อยากให้ชาวเมษนะคะหมั่นนะเขาเรียกว่าหมั่นนะคะ ไหว้พระนะคะสวดมนต์นะคะทำบุญนะคะแม้กระทั่งทำสมาธิเจริญสติต่างๆนะคะให้เป็นประจำนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าแล้วก็พยายามนะคะแผ่เมตตาให้กับตัวเองแผ่เมตตาให้กับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักคุ้มครองตัวเราตัวท่านอยู่นะคะแล้วก็แผ่เมตตาให้กับบรรดาเจ้ากรรมนายเวรต่างๆด้วยค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะอยากจะให้หาโอกาสไปไหว้พระปางนาคปกนะคะเพื่อช่วยเสริมเพิ่มพลังนะคะให้ตัวท่านชนะอุปสรรคได้ทั้งปวงค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะอยากจะแนะนำบทสวดมนต์นะคะแนะนำเลยนะถ้าสวดได้เป็นประจำสม่ำเสมอจะถือว่าดีมากจะเป็นบทย่อนะคะหรือว่าบทเต็มก็ได้คือบท วัตตะกะปริตตังนะคะเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตตัวเองให้ชีวิตมีแต่ความสุขนะคะความเจริญความสมหวังนะคะในทุกๆประการค่ะแล้วก็หมั่นนะคะไปทำบุญนะคะช่วยเกี่ยวกับเด็กพิการนะคะเด็กพิการทางสมองหรือผู้ด้อยโอกาสต่างๆตามมูลนิธิหรือโรงพยาบาลต่างๆนะคะถือว่าการช่วยหรือคนที่ขาดแคลนนะคะด้อยโอกาสยากไร้นะคะเขาบอกว่าการที่เราช่วยตรงนี้นะคะอานิสงส์ของบุญเนี่ยใหญ่มากนะเหมือนเราเนี่ยได้ช่วยชีวิตผู้คนกันทีเดียวค่ะ เอาละค่ะทีนี้ต้องบอกกันนะคะว่าไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณนะคะโดยมีโยกเกณฑ์อิทธิพลของดวงดาวเป็นส่วนประกอบค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 นะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะในทุกๆกำลังใจที่มีให้แก่กันนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ขอกำลังใจสักนิดนึงกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะที่สำคัญคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ ด้วยพลังการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในช่วงจังหวะเวลาในเดือนมกราคมนี้นะคะ ต้องบอกว่า ชาวเมษได้พลังอิทธิพลจากดาวศุภเคราะห์ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์นะคะ ดาวพฤหัสนะคะ เดินไปอยู่ในภพกรรมการงานนะ แล้วก็ได้ปัสสาวะเกณฑ์ค่ะ ก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมของเดือนนี้ในเรื่องราวของการงานนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะ มีไพ่เดอะซันนะคะ ประกบอยู่กับไพ่10ไม้นะ เขาเรียกว่าการงานก็ถือว่าจะโดดเด่นนะคะ ก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะคะ หยิบจับอะไรก็ถือว่าจะพบช่องทางนะ พบความสำเร็จหรือพบโอกาสใน การทำมาหากินในเรื่องราวของการงานนะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นจังหวะหนึ่งนะคะในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงแห่งการแสดงฝีมือต่างๆ สร้างเครดิตสร้างผลงานนะคะ แต่บอกก่อนนะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวเมษก็ต้องเหนื่อยมากๆพอสมควรทีเดียวค่ะนะ เพราะว่าคุณเองยังมีพลังงานของดาวอังคารนะคะ ทับลัคนาอยู่นะ แล้วก็ยังมีเสาด้วยทำมุมนะคะ เรียงตั้งฉากกับลัคนา เอาง่ายๆว่าความสำเร็จที่ได้มาในเดือนนี้แลกมาด้วยเรื่องราวของความเหนื่อยนะ ต้องเหนื่อยก่อนค่ะ ต้องเหนื่อยเลยนะ งานมากภาระเยอะ แต่สิ่งที่คุณทำจะส่งเสริมความสำเร็จให้กับคุณได้ แต่เดือนนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกด้านหนึ่งคือเมื่อคุณโดดเด่นมาในเรื่องราวของการงาน ก็ต้องระวังเรื่องราวของพลังงานของความอิจฉาริษยาต่างๆนะคะ อาจจะมีเข้ามาหรือระวังการถูกบูลลี่นะคะ บางทีเหมือนกับว่าสร้างประเด็นอะไรขึ้นมาให้เราเหมือนกับลดพลังงานเราออกไปอะค่ะ ดังนั้นช่วงนี้ก็ต้องพยายามสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ สร้างพลังงานของความเข้มแข็งคิดบวกนะ แล้วก็อย่าเครียดมาก เพราะที่ต้องพูดว่าเดือนนี้มันเหมือนกับทุกอย่างเรื่องงานส่งดี แต่ด้วยพลังของอังคารและเสาร์อาจจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เครียดง่ายนะคะ เครียดง่าย อารมณ์หงุดหงิดง่ายนะ อารมณ์ขึ้นง่าย จิตตกง่ายด้วย มันก็เลยต้องพยายามแนะนำว่าให้เอาพลังงานด้านบวก พลังงานของกุศลเข้ามาเพื่อค้ำตัวเราไว้นะคะ จะได้ผ่านพ้นเรื่องราวตรงนี้ไปได้โดยดีค่ะ ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็ระวังเรื่องราวของความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องราวของอุบัติเหตุต่างๆด้วยค่ะ อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้ได้นะคะ เพราะว่าอิทธิพลของอังคารที่ทับลัคนาคุณอยู่นะ ใครละเลยตัวเองมานานแล้วไม่ได้ตรวจสุขภาพไม่ได้ดูแลตัวเองเลย มกราคมนี้เข้าปีใหม่ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการมาดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ ใครไม่เคยออกกำลังกายเลยน่าจะกลับไปออกกำลังกายบ้างนะ ตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็พยายามหมั่นนะ เขาเรียกว่าหมั่นดูแลตัวเองให้ดีนะ เพราะช่วงนี้เหมือนกับพองานมากงานเยอะ บางท่านบางคนก็อาจจะละเลยตัวเองไปด้วยค่ะ แต่ถือว่าภาพรวมของการงานถือว่ายังประสบความสำเร็จได้นะ เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนหนึ่งที่คุณยังได้รับพลังของการเมตตาอุปถัมภ์เกื้อหนุนนะคะ จากผู้คนค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การเมตตาคุณนะคะ หรือว่า connection ต่างๆ เจ้านายผู้คนถือว่ายังเสริมส่งให้กับคุณเป็นอย่างดี แต่เดือนนี้จะต้องเป็นเดือนหนึ่งที่คุณเองอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาการสื่อสารต่างๆด้วยนะคะ ก็ ค่อยคิดก่อนพูดเยอะๆนะคะจะถือว่าดีที่สุดหรือถ้าเรื่องไหนที่ไม่จำเป็นไม่ใช่เรื่องของเราก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะจะดีที่สุดทีเดียวเลยค่ะช่วงนี้เองนะคะหลายท่านหลายคนในเดือนมกราคมนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการขยับขยายในเรื่องราวของการงานด้วยนะอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องงานหลายท่านหลายคนอาจจะมีการขยับขยายได้รับตำแหน่งใหม่หรือได้ไปเริ่มต้นงานใหม่งานที่หวังไว้งานที่ปรารถนานะคะ แล้วก็มีโอกาสนะคะได้จับบางคนเนี่ยบางท่านอาจจะมีโอกาสได้จับโปรเจกต์หรือโครงการอะไรใหญ่ๆนะซึ่งถ้าได้งานนี้แล้วเนี่ยก็จะกินยาวไปเลยค่ะเนี่ยแหละถือว่าเป็นจังหวะเวลาโอกาสที่ดีมากๆนะเดือนนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสายเกี่ยวกับก่อสร้างนะคะงานที่เกี่ยวกับเรื่องราวของ ที่เป็นโปรเจกต์เนี่ยถือว่าจะดีกับเราทีเดียวนะส่งผลส่งมุมที่ดีค่ะโดยภาพรวมของการงานถือว่า happy ทีเดียวค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการเงินนะคะการเงินดาวศุภเคราะห์นะคะเดินนำหน้าดาวประจำตัวในตำแหน่งของการเงินนะเก๋ว่ามันจะส่งผลที่ดีมากให้กับชาวเมษนะคะเพราะจะหาเงินง่ายหาเงินคล่องนะคะเขาเรียกว่าการเงินเข้ามามีอย่างไม่ขัดสนทีเดียวนะถือก็แต่ว่าคุณไม่ต้องอะไรมากค่ะเงินที่ได้มาในเดือนนี้นะคะเป็นเงินที่มาจากความเพียรวิริยะอุตสาหะของคุณเลยนะจากสิ่งที่คุณหาสิ่งที่คุณทำมาจากตัวคุณเองล้วนๆนะคะไม่ได้มาจากลาภลอยหรืออะไรทั้งนั้นคือเขาเรียกว่ายิ่งทำยิ่งได้นะแต่ด้วยอิทธิพลของพลังงานของดาวอังคารและดาวเสาร์นะเดือนนี้เองก็ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมีคนนะคะมาเบียดเบียนคุณในเรื่องราวของการเงินขอความช่วยเหลือหรือยืมเงินไปแล้วไม่ได้คืนดังนั้นถ้าคนไหนเราช่วยอะไรมากไปแล้วก็อาจจะต้องตัดออกไปบ้างนะคะหรือระวังข้าวของเสียหายตกหล่นในช่วงจังหวะเวลาในเดือนนี้ค่ะหรืออาจจะมีเหตุปุ๊บปั๊บฉับพลันให้ต้องเสียเงินไปเกี่ยวกับเรื่องที่เหมือนหลีกหนีไม่ได้เหตุจำเป็นเหตุสุดวิสัยต่างๆอาจจะมีเข้ามาแต่ไม่ต้องกลัวว่าภาพรวมของเงินถือว่า happy นะคืองานส่งกับเงินเดือนนี้บอกเลยยิ่งทำยิ่งได้ค่ะแต่เหนื่อยหน่อยนะแต่ก็ถือว่าคุ้มนะคะถ้าเราไปหาจัดการดีๆถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาดีๆของชาวเมษทีเดียวนะหรือใครคิดจะริเริ่มทำอะไรเดือนมกราคมนี้ถือว่าส่งกับคุณเป็นอย่างมากทีเดียวนะหรือแม้กระทั่งอาจจะไม่ได้เรื่องของงานใหม่อย่างเดียวบางคนอยากจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะไปศึกษาหาอะไรเพิ่มหาความก้าวหน้าให้กับตัวเองอยากไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆซึ่งเป็นความชอบตั้งแต่วัยเยาว์อะไรช่วงนี้ทำได้หมดนะคะถือว่าเสริมให้กับตัวเองให้ดูมีออร่าและมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักนะคะในเรื่องราวของความรักเนี่ยในช่องของเก๋เนี่ยมีคลิปเจาะลึกเรื่องรักนะคะแยกออกไปทุกๆราศีนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นภาพรวมความรักค่ะดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเอาล่ะแต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะบอกแล้วไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะทีนี้ดูสิคะว่าความรักจะเป็นยังไงบ้างนะ ได้ไพ่ The Empress นะคะไพ่ Temperance นะไพ่4ดาบไพ่ Ace of Wands แล้วก็ไพ่3เหรียญค่ะ ด้วยการเดินของดวงดาวต้องบอกว่าภาพรวมของความรักเนี่ยค่ะดาวปัตตนิคู่ครองโคจรอยู่ในภพสุภะภพสุภะคือความสุขนะคะก็ฟุ้งฟริ้งเลยล่ะต้องบอกว่าเดือนนี้ภาพรวมของความคนมีคู่นะคะก็ถือว่าเกื้อหนุนอุปถัมภ์ดูแลซึ่งกันและกันนะโดยคู่เนี่ยเป็นอะไรที่เราสามารถไปพึ่งพิงได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไม่อุปถัมภ์ทางแรงกายก็อุปถัมภ์ทางแรงใจหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของเรื่องของทรัพย์ด้วยนะคะเดือนนี้จะเป็นในลักษณะเป็นแบบนี้แต่ด้วยบอกแล้วว่าด้วยมีอิทธิพลของอังคารกับเสาร์ให้ระวังเรื่องราวของอารมณ์ค่ะการคำพูดคำจากันหน่อยนะนิดนึงค่ะบางทีอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนี่แหละนะคะก็พยายามมองอะไรให้เป็นภาพรวมจะดีที่สุดบางครั้งบางคนเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันด้วยเรื่องของตัวเองนะบางทีเรื่องของคนอื่นค่ะเป็นประเด็นที่ทำให้ทะเลาะกันนะหรือบางทีอยู่ดีๆอาจจะทัศนคติไม่ตรงกันหรือช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะมีห่างกันไปด้วยเรื่องงานด้วยภาระหน้าที่ต่างๆนะก็อาจจะทำให้เป็นประเด็นที่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ้างแต่ถือว่าภาพรวมความรักยังดีเสริมส่งกันอยู่อย่างมากทีเดียวค่ะ แต่สำหรับคนโสดด้วยพลังงานแบบนี้นะคะการเดินของดวงดาวแบบนี้ก็ส่งให้คนโสดค่อนข้างมีพลังกับตัวเองนะช่วงนี้เองนะคะชาวเมษนะคะมีการจัดสมดุลตัวเองใหม่ในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกนะคะใครที่ก่อนหน้านี้เหมือนกับกำลังจมจ่อตัวอยู่ในความเศร้าความหลังอดีตอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้เหมือนพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองมานะคะพยายามปรับจูนพลังงานใหม่เหมือนอยากจะเริ่มต้นใหม่ในทุกๆทางนะคะทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังนะคะหรือว่าทิ้งความทรงจำเก่าๆที่ไม่ดีออกไปเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเองนะเกี่ยวว่าเดือนนี้หลายท่านหลายคนค่อนข้างปล่อยวางมากขึ้นหรือว่าได้ไม่ผ่านการเรียนรู้อยู่กับตัวเองมามากแล้วช่วงนี้เองก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่คุณจะมีพลังกับตัวเองนะมันอาจจะมีพลังงานของสิ่งใหม่ๆเข้ามาไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเรื่องความรักอย่างเดียวช่วงนี้คุณเองอาจจะทุ่มเทกับเรื่องของการงานการเงินการสร้างตัวเองด้วยก็ได้นะคะแต่ถามว่าเราเรื่องความรักจะมีไหมพลังงานแบบนี้อาจจะมีเรื่องราวของการติดต่อการสื่อสารการทักทายการแลกเปลี่ยนเข้ามาแต่ยังออกมาเป็นในทางสายเหมือนกับเพื่อนๆอยู่นะอาจจะต้องใช้เวลาในการดูการศึกษาการพิจารณากันไปค่ะกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมการเข้าสมาคมในเรื่องราวของการงานอาจจะเป็นการนำพาผู้คนเข้ามาลักษณะแบบนี้บางทีอาจจะมีเข้ามาพร้อมๆกันด้วยนะคะให้คุณได้เลือกให้คุณได้ดูให้คุณได้ศึกษานะหรือในไพ่ลักษณะแบบนี้ก็อาจต้องระมัดระวังผู้คนที่เข้ามาหน่อยค่ะเขาเองก็อาจจะเป็นอารมณ์เดียวกับประมาณเราคือมาศึกษามาดูก่อนคือยังจุดเหมือนกับเราเลือกเขาเขาเลือกเราต่างคนต่างดูซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยนะคะส่วนใครก่อนหน้านี้ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ในเรื่องราวของความรักยังกล้ากลัวหรือมีความลังเลอะไรบางอย่างอยู่นะช่วงนี้เก๋ว่าคุณเองค่อนข้างจะหา balance ให้กับตัวเองได้นะแล้วก็พร้อมที่เหมือนที่บอกค่ะเริ่มต้นสิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะหรือใครก่อนหน้านี้นะคะกับคู่มีปัญหาอะไรกันมาไพ่คืออาจที่ลักษณะที่ปัญหาที่ไม่ได้เรื่องราวใหญ่โตนะคะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวของบุคคลที่3มันอาจจะมีการเข้ามาเคลียร์กันพูดกันปรับความเข้าใจกันแล้วก็กลับมาดูแลซึ่งกันและกันได้อย่างมีความสุขเหมือนแต่ละคนได้กลับไปอยู่ในมุมของตัวเองนะแล้วก็จะสร้างสรรค์ รู้แล้วล่ะว่าเราควรจะสื่อสารกันยังไงเพื่อประคับประคองความรักให้เป็นไปในทิศทางที่ดีที่สุดค่ะ นี่ก็คือภาพรวมนะคะของชาวเมษประจำเดือนมกราคมนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ